ฉนวนความร้อน Miccell เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ
อดีตคือบทเรียน อย่าให้เวียนกลับคืนมา ทั้งเลือดและน้ำตาหลายชีวาภาวอดวายสำนึกทั้งใจกายสุขสบายทวนหน้ากัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการปลอดภัยไว้ก่อนของเราก็จะมาแบบแปลกหน่อยนะครับ เพราะว่าเราอยากจะมาพูดกันถึงเรื่องความปลอดภัยของโลกทั้งใบนะครับก็ หนังสือพิมพ์ข่าวคราวโทรทัศน์ดังไปทั่วโลก เกี่ยวกับเรื่องว่าสภาวะของโลกนี้มันร้อน เรื่องอากาศร้อนนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ทั่วโลกเจอวิกฤตกันไปทั่ว แล้วก็ ปัญหาที่ได้ยินข่าวคราวมาก็คือเรื่องของ น้ำแข็ง ภูเขาน้ำแข็งขั้วโลกกำลังละลายตัว วันนี้เราก็ได้เชิญวิทยากรนะครับ เป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับผลิตภัณฑ์บางอย่าง ซึ่งผมไปพบโดยบังเอิญ และเห็นว่าเป็นประโยชน์เป็นความภาคภูมิใจของคนไทย ก็เลยเชิญท่านมาออกในรายการปลอดภัยไว้ก่อนวันนี้ ท่านก็คือคุณเทพพงศ์อัครบวรนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท Miccell จำกัด สวัสดีครับคุณเทพพงศ์ครับ
สวัสดีครับ
สภาวะของโลกนี่คุณเทพพงศ์มีข้อมูลมีมุมมองยังไงบ้างครับ เกี่ยวกับเรื่องของความร้อน
คือจริงๆแล้วเรื่องนี้มีเกิดขึ้นมาตั้งนานแล้วนะฮะ
เรื่องเก่าแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่
ตั้งหลายตั้ง20 ปีที่แล้วนะฮะ
ครับ ครับ
ผมก็สนใจ เรื่องแบบนี้ก็เลยเข้าไปศึกษา
อืม
พอศึกษาเสร็จก็มีโอกาสที่ไปเรียนรู้
ครับ ครับ
นะฮะแล้วไปเจอสินค้าบางตัว
อืม
ซึ่งสามารถที่จะช่วยตรงนี้ได้
ครับ
นะฮะก็เข้าไปศึกษาจริงๆจังๆนะฮะ
ไอ้ที่ฝรั่งเขานักวิทยาศาสตร์นะครับ ที่เขาพูดกันมาว่า ไอเรือนกระจกนะครับ ลองอธิบายคร่าวๆสักนิดหนึ่งว่าไอ้ที่โลกมันร้อนขึ้นเนี่ยนะครับมันเป็นเพราะอะไร
ครับ ไอ้ปฏิกิริยาเรือนกระจกนี้เกิดจากการที่เราใช้พลังงาน
อืม
ทุกชนิดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์
ครับ อืม
หรือการเผาไหม้ของทุกชนิดนะ
ครับ
ก็จะเกิดเป็นแก๊สต่างๆโดยเฉพาะคาร์บอนไดออกไซด์
อ่า
ก็จะลอยขึ้นไป นะฮะทำให้
ครับ ไปหุ้มโลกไปหุ้มโลกบรรยากาศของโลก
บรรยากาศ ชั้นบรรยากาศของโลกนี้ จะมีความหนาแน่นขึ้น
อืม ครับ
แสงอาทิตย์ที่ส่องลงมาในโลกซึ่งปรับสภาวะอยู่เป็นล้านล้านปีนะฮะ
ครับ
ก็ถูกมนุษย์เนี่ย
อืม
ใช้พลังงาน
อืม
ทำให้เกิดมีแก๊สลอยขึ้นไป
ครับ
หนาขึ้นหนาขึ้น
ฮะ
ยิ่งพัฒนา ยิ่งใช้พลังงานเยอะ
อ่ามันไปเป็นเหมือนกับฉนวน ไปหุ้มห่อโลกอีกทีหนึ่ง
ไปหุ้มห่อโลก
บรรยากาศของโลก
ครับเยอะแยะมากนะ
ครับแล้วทีนี้เอาละมาพูดกันถึงเรื่องที่ว่าคุณเทพพงศ์นี่ไม่ใช่นักวิชาการ
ไม่ใช่ครับ
แต่ว่าเป็นนักประสบการณ์
ประสบการณ์ครับ
เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง
ใช่ครับ
ตรงนี้เราก็เลย ไม่คุยกันแบบวิชาการจ๋าแต่ก็คุยกันแบบผู้มีประสบการณ์
นะ ครับ
แล้วไปมีผมเห็นมีที่ผมสนใจก็คือว่า เรียกว่านวัตกรรมกันแล้วกันนะฮะที่เป็นเกิดจากประสบการณ์และมันสมองของคุณเทพพงษ์และทีมงานเนี่ย
ครับ
จนกระทั่งสหประชาชาติยอมรับอันนี้สิครับที่ผมสนใจ เล่านิดนึงว่าไปเกี่ยวข้องยังไงกับสหประชาชาติและผลงานที่ว่านี้มันเป็นอะไร
สืบเนื่องมาจากนะฮะ
ครับ
ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องฉนวนความร้อน
อ๋อ
นะจากประเทศเยอรมัน
ครับ
โดยเพื่อนเยอรมันนี่ชักชวนไป
อืม
แล้วมาร่วมกันทำธุรกิจ
ครับ
นะฮะก็นำมาฉนวนความร้อนเนี่ยเอามาช่วย ประเทศไทย
ครับ
ในการประหยัดพลังงาน นะฮะ
อืม
ฉะนั้นฉนวนส่วนใหญ่ที่นำเข้ามาในครั้งแรกๆเนี่ยฮะก็ เป็นการประหยัดพลังงานแต่ตัวของฉนวนเองนี่เป็นพิษ
ครับ อืมนี่ไง
นะฮะประหยัดพลังงานแต่ก็เป็นพิษ
แต่มันมีมลพิษอยู่ในตัวมันเองด้วย
นะฮะ ก็ไปเจอสินค้าชนิดหนึ่ง
ครับ
ที่เรียกว่า PE foam
PE foam
ครับสมัยก่อนนี่ 20 ปีที่แล้วนี่เพิ่งจะค้นพบกัน
ครับ
เป็นนวัตกรรมใหม่
ครับ
นะผมก็เลยสนใจศึกษาเรื่องนี้จริงจัง
อืม
แล้วเป็นคนแรกนะที่นำเอาสินค้าชิ้นนี้เข้ามา จำหน่ายในประเทศไทยโดยนำเข้าจากทางยุโรป
อ๋อ
ต่อมาก็นำเข้าจากทางญี่ปุ่น
ครับ
นะฮะ สุดท้ายเราผลิตเอง
อ่า
นะฮะผลิตเอง
ผลิตเองได้เหมือนเขาหรือว่าดีกว่าเขาอีก
เราพัฒนาขึ้นมา จนกระทั่งดีกว่า
ดีกว่าเขา
เขาบอกว่าดีกว่า มากๆนะว่าจะเป็น
อืมไอ้ที่เขาบอกนี่คือผมสงสัยแล้วไปเกี่ยวข้องยังไงกับสหประชาชาติ
เนื่องจากไอ้การประหยัดพลังงาน นะฮะมันก็ไปทำให้การใช้พลังงานนี้น้อยลง
อืม
ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
นะฮะ
ครับ
มันก็ไปทำให้มีการประหยัดเกี่ยวกับเรื่องโรงไฟฟ้าแก๊ส
อืมอืม ทุกอย่าง
น้ำในเขื่อนนะถ่านหิน
อืม
ซึ่งเป็นตัวก่อให้เกิด แก๊สไปทำให้บรรยากาศ
ครับ ครับเรียกว่า
ของโลกร้อนขึ้น
มัน เป็นตัวที่จะช่วยทำให้ใช้พลังงานน้อยลงเพราะว่ามันประหยัดพลังงานนั่นเอง
น้อยลง อย่างมีประสิทธิภาพ
อย่างมีประสิทธิภาพ
นะฮะ
แล้วก็ครั้งหนึ่งในอดีตเนี่ยนะครับช่วงหนึ่งผมได้ยินข่าวมาว่าเขามีองค์กรอะไรของโลกนี่จะเป็นสหประชาชาติหรือเปล่าไม่แน่ใจ
สหประชาติฮะ
ให้เงินสนับสนุนต่างประเทศเพื่อจะประหยัดพลังงานก็ตรงนี้หรือเปล่าแล้วคุณเทพพงศ์ไปเกี่ยวตรงนี้หรือเปล่า
คือ ก็ทราบข่าวมานะว่า
อืมอืม
เนื่องจากว่าไอ้การ ที่ทำให้โลกร้อนขึ้น
ครับ
ไปเกี่ยวข้องกับชั้นโอโซน
อืม
ถูกทำลายโดยสาร CFC
ครับ
นะ Miccell เนี่ยผลิตฉนวน
อืม
สมัยแรกที่เราได้โนว์ฮาวมา
ครับ
ก็ไปใช้สาร CFC
ครับ
ฉะนั้นเราก็จะมีปัญหา ในการผลิตตลอด
อืม อืม
เนื่องจากว่าทางประเทศไทย ได้ไปเซ็นสนธิสัญญาไว้กับ
เราก็อยู่ใน
องค์การสหประชาชาติ
สังคมโลกที่จะต้องปฏิบัติตามเขาแล้ว
นะ จะต้องลดเลิกละการใช้สาร CFC
อ๋อ
ลงมา
ฮะ
จนกระทั่งถึงวันหนึ่งก็ต้องเลิกใช้โดยเด็ดขาด
ครับ
นะนี่เป็นข้อสัญญาของประเทศไทยกับสหประชาชาติ
อืม แล้วเราก็เลยคิดขึ้นมา
คิดไม่ได้ครับเพราะว่าโน้ตฮาวนี้เราไม่รู้จะทำยังไง
อืม
ก็ได้ทราบข่าวว่าองค์การสหประชาชาติเนี่ย มี เงินสนับสนุน
อ่าฮะฮะฮะ
นะกับธุรกิจ
ครับ
ที่จะมีวัตถุประสงค์ในการเลิกลดละใช้สาร
ฮะ
CFC
ครับครับ
นะผมก็ทำจดหมายไป
อ๋อ
นะทำเป็นคล้ายๆกับใบสมัครไป
อืม
ขอเงินสนับสนุน
อืม
นะด้วยความบังเอิญมีการประชุมใหญ่ที่ มอนทรีออลประเทศแคนาดา
ครับ
และโปรเจกต์เราเนี่ย
อืม
เป็นโปรเจกต์เดียวในโลกนะ
อืม
ที่เข้าไปประชุมใหญ่
อืม
ใน มอนทรีออล
อืม
ได้รับการอนุมัติ จากในที่ประชุมใหญ่
โอ
ได้รับเงินสนับสนุนมา
้
339,500 เหรียญ
อืมแล้วเห็นว่ามีนี่แหละไอ้ตรงจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าที่ว่ามีฝรั่งต่างชาติมากันตั้งหลายคนจะมาขอเทคโอเวอร์ซื้อกิจการ
นะฮะ ถูกต้องฮะ
ตอนนั้นขณะที่ฝรั่งจะมาซื้อกิจการเนี่ยทางคุณเทพพงษ์ยังไม่รู้
ไม่ทราบ
แสดงเขารู้ก่อนเรา
เขารู้ก่อนเรา
เขาก็เตรียมที่จะมาฮุบเอาไอ้โน้ตฮาวอันนี้ขึ้นไป
ครับ
เพราะถือว่าเป็นสมบัติล้ำค่าของโลก
ครับ
โอเคแม้
เป็นบริษัทเดียวในโลกนะฮะ
ในโลก
ที่ได้รับ
โอ้โห
การพิจารณา
น่าภาคภูมิใจตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นความภาคภูมิใจ ผมเองก็ไปพบแล้วก็รู้จักคุณเทพพงษ์เห็นผลงานชิ้นนี้จึงอยากนำมาเสนอนะครับ เดี๋ยวสักครู่มาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมว่า คุณเทพพงศ์มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่ สหประชาชาติถึงให้การยอมรับในเรื่องนี้และก็น่าจะ เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่พัฒยายผล ในประเทศไทยและก็นานาชาติได้เลยสักครู่นะครับ ครับคุณเทพพงศ์ครับผมคุยไปผมก็รู้สึก มีอารมณ์ร่วมรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ภาคภูมิใจแทนคนไทย กว่าจะมาถึงตรงเนี้ยที่สหประชาชาติให้การสนับสนุนเนี่ย คุณเทพพงศ์ใช้เวลาสักกี่ปีครับ
15 ปี
โอ้โห15 ปีนะครับ
5 ปี
ก็แล้วถามหน่อยตอนที่สหประชาชาติเขาให้การสนับสนุนนี่เขา มีพิธีอะไรหรือว่าคุณเทพพงศ์มีความตื่นเต้นยังไงหรือว่ารัฐบาลไทยสมัยโน้น นะครับ ผู้บริหารส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง มีอะไรที่รู้สึกว่าทำให้ ไม่รู้ลืมมีอะไรบ้างครับ
ครับมีคือ วันหนึ่งก็ได้รับ โทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ของกรมโรงงาน
ครับ
บอกให้ไปรายงานตัวต่อท่านอธิบดีกรมโรงงานคือสมัยนั้นก็ท่านมนัสสุขสมาน
ครับ
เป็นอธิบดีกรมโรงงาน
อืม
นะฮะไปถึง ท่านอธิบดีไม่ว่างก็เลยให้ท่านรองอธิบดีสมัยนั้น ท่านดร.วีระมาวิจักร
อืม
ก็มาต้อนรับแล้วก็พาเข้าไปในห้องประชุมเล็ก
ครับ
นะท่านถือกระดาษไปใบเดียว
อืม
ท่านก็บอกว่า ไม่ทราบว่า คุณได้ผมไปทำอะไรกันมา
อืม
นะฮะ ท่าน อธิบดีมนัสนี่ต้องเดินทางไปสหประชาชาติ
อืม
เซ็นสัญญา
อืม
รับเงิน มาก้อนหนึ่ง
อ่า
ในนามของประเทศไทย
อ่า
นะเอามาให้บริษัท Miccell
อืม
เอาไปพัฒนาผลิตภัณฑ์
อ่า
นะฮะ ท่านก็ให้สำเนาสัญญา
แล้วใน condition ในเงื่อนไข
ครับ
ที่ทางสหประชาชาติ เขานำผลิตภัณฑ์หรืออะไรของเราไปทดสอบแล้วเนี่ยแปลว่ามันปลอดจากมลพิษ
คือ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย ที่เป็นพิษอยู่ตัวเดียวซึ่งเราก็ไม่คิดว่าจะเป็นพิษ
อืม
เพราะว่า สาร CFC นะฮะ ไม่ติดไฟ
อืม
ไม่แพง
อืม
นะฮะแล้วก็ เป็น ไม่เกี่ยวกับมลภาวะโลก
ครับ
ในสมัยหนึ่งนะฮะ
อ่าฮะ
ก็ใช้ในวงการอุตสาหกรรมเครื่องเย็น
ทั่วไป
นะฮะเรื่ององค์การคอมพิวเตอร์ใช้ล้าง แล้วก็ใช้ผลิต foam
อืม
แต่ปรากฏว่าเมื่อ พิสูจน์ได้ว่าไปทำลาย ไอ้ชั้นโอโซนของโลก
สภา อ่า
นะฮะ
ครับ
สหประชาชาติก็ให้เงินสนับสนุน
อืม
นะฮะก็อยากจะให้ เราเนี่ยเปลี่ยน เทคโนโลยี
อ่า
ไอ้ตรงนั้นเราไม่มี
ครับ
เนื่องจากบริษัทนี้เป็นบริษัทของคนไทย
ครับครับ
ไม่ได้ transfer know how มาจากใคร
อืม
นะเป็นของที่เราคิดขึ้นมาเองผลิตขึ้นมาเอง
ไทยแท้เลยอ้าว ครับ
แล้วผลิตฉนวนได้ดีที่สุด
อืม
เท่าที่เราเคยผลิตได้
อ๋อเรียกว่าตอนที่สหประชาชาติจะให้เงินมาเนี่ยขณะนั้นเรายังใช้สาร CFC อยู่
ใช้สารซี
ให้มานี่เพื่อบอกว่าให้เลิกใช้ซะ
ให้เลิกใช้เถอะ
แล้วไปคิดอ่านใหม่
ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้ว จากผลที่เราได้ศึกษาแล้วก็คิดอ่านเนี่ยเราต้องรายงานสหประชาชาติเขา
คือสหประชาชาตินี่เขาจะส่งเจ้าหน้าที่
ผู้เชี่ยวชาญเขามาดู
ผู้เชี่ยวชาญ
อืม
มาเป็นที่ปรึกษา
ครับ
นะฮะตลอดเวลา4 ปีนะ
ในช่วงที่เรายังต้องมีคอนแทคเงื่อนไขอยู่กับเขา
ในช่วงที่เราอยู่ในเงื่อนไขอยู่กับเขา
ผลสรุปออกมาว่าการพัฒนาของเราตามเทคโนโลยีใหม่เมื่อเลิกใช้แล้ว เขายอมรับว่าไง
ดีขึ้น ดีกว่าเก่า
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 สุดท้ายเลยก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับ
ครับเนื่องจากโน้ตฮาวที่สหประชาชาติให้
อืม
นะสหประชาชาติบอกว่าไม่ต้องบอกโน้ตฮาวของเราหรอก
อืม
เอาสองอย่างมารวมกัน
อืม
มันก็ทำให้เราพัฒนาได้ดีขึ้น
อื
นะ
ม
ในระหว่างที่สหประชาชาติ ดูแลเราอยู่4 ปี
ครับ
นะฮะ เขาก็จะ ทดสอบอยู่ตลอดเวลา
อืม
จะมีเจ้าหน้าที่มาอยู่ตลอดเวลามาเช็คนะฮะว่าการพัฒนาไปถึงไหนอย่างไรนะตลอดเวลา
ครับ ครับ
ตลอดระยะ4 ปี
จากการที่ฟังและได้ดูการทดสอบนะครับเท่าที่ฟังมาไอสารตัวเนี้ย มันติดไฟก็เป็นฉนวนติดไฟยากด้วยใช่ไหมครับเมื่อเทียบกับ foam ต่างๆนี่ไวไอ้ของเรานี่จะช้ากว่า
คือมันอย่างนี้นะฮะเนื่องจากว่าเม็ดพลาสติกที่เรามาใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิต
ครับ
นะเป็นเม็ดพลาสติก LDPE
ครับ
นะฮะ ซึ่งเป็น LDPE ที่ ปลอดภัย ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมเป็นชนิดเดียวกับที่ใช้ในวงการแพทย์ทำพวกเครื่องมือแพทย์
อืม อ๋อ อ๋อ
สายน้ำเกลือถุงน้ำเกลือนะฮะรวมทั้งภาชนะบรรจุภัณฑ์ของอาหารน้ำยา
อ่าอ่า อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ
นะเป็นประเภทเดียวกัน
ประเภทปลอดภัยแล้วเท่านั้นนี่แหละครับคือสิ่งที่สนใจ
ครับ ขบวนการผลิตที่อยู่ในวงการที่ขบวนการผลิตของฉนวนตัวนี้นะฮะ
ครับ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 
ก็ไม่มีน้ำเสียไม่มีควันพิษไม่มีขยะเพราะเรารีไซเคิลได้หมด
อืม
นะฮะ ผลิตภัณฑ์ที่ได้มา ก็ไปใช้เป็นฉนวนความร้อน
ครับ
นะกันความร้อนตั้งแต่หลังคา
อ่า หลังคาบ้าน
ลงมาถึงฝ้าบนฝ้าใต้ฝ้าผนังบนพื้นใน
ครับ อืม อืม
วงการแอร์ตู้เย็น
แล้วรูปร่างรู้สึกวัสดุที่ออกมานี่แหมน่าใช้เหลือเกินคือ ไปใช้งานก็ง่ายจะเป็นแปะผนังก็ได้ฝ้า
ครับ
แบบว่าเขาเรียกอะไรฝ้าลงฝ้าลอยนี่นะเอาขึ้นไปก็ใช้ได้แทนที่ได้เลย
ได้หมด ได้หมดครับ
นะครับแล้วก็กรุหลังคาก็ได้
ก็ได้
การความร้อนก็ประหยัดพลังงาน
ประหยัดพลังงาน
นี่รัฐบาลก็กำลังสนับสนุนกันเหลือเกินเรื่องประหยัดพลังงานเพราะแอร์ก็จะได้ใช้กำลังแต่น้อยก็เย็นฉ่ำสบายดี
ใช่ปะ
ก็เป็นประโยชน์แล้วเห็นบอกว่ายังมีความสำคัญกับเรื่อง ไอ้เรื่องเสียงเรื่องเสียง ตรงนี้เห็นบอกมีผลิตภัณฑ์ตรงนี้ที่ดีไซน์ออกมาสำหรับเรื่องเสียงโดยเฉพาะ
เป็นน้องใหม่ล่าสุด
อ๋อ
นะเป็นน้องใหม่ล่าสุดที่เราพัฒนาประมาณ5 ปี
อืม
นะฮะ
แล้วทดสอบเห็นว่าเป็นไงฮะคุณภาพ
โดยการแนะนำนะฮะของอาจารย์ทวีศรีบุญเรือง
ครับ อ่ะ
นะฮะอาจารย์ คณะสถาปัตย์
อ๋อ
นะฮะ
ครับ
สมัย5 ปีที่แล้วก็ไปเยี่ยมที่โรงงาน
อ๋อ
นะไปคุยกันเรื่องฉนวนความร้อน แต่ปรากฏว่าท่านบอกว่าผมก็
อ๋อ
present ให้ท่านฟังว่านอกจากกันร้อนได้ยังกันเสียงได้ด้วยนะ
ครับ
ท่านก็บอกว่าลองพัฒนาให้เป็นฉนวนเสียงดูสิ
อืม อืม
ฉนวนความร้อนทุกชนิดเลยสามารถจะพัฒนาให้เป็นฉนวนเสียงได้
แหมนี่ถ้าทำได้อย่างนี้นะครับรูปร่างหน้าตาผมเห็นแล้วรู้สึกว่ากระทัดรัดและเหมาะมาก
ครับ
วิทยุชุมชนเวลานี้ประเทศไทยมีวิทยุชุมชนเท่าที่ฟังข่าวนะ 3-4 พันแห่ง
ครับ
นะครับแล้วผมเคยไปเยี่ยมของพรรคพวกไปดูครับปรากฏว่าไม่ได้มีอะไรที่เป็นฉนวนกันสงกันเสียงเลย
ครับ
ผมว่าอันนี้เหมาะมากนะกับวิทยุชุมชน
ครับ ฮะ
ก็จะได้เก็บเสียงให้ซุ้มเสียงมันดีด้วยแล้วก็ช่วยกันไอ้เรื่องแอร์ส่วนมากจะอยู่ห้องแอร์ก็จะได้เก็บความร้อนไปด้วย
ด้วยในตัว
ช่วยป้องกันความร้อนไม่ใช่เก็บความร้อนนะฮะ
ครับ นอกจากนั้นยังมีพวกบ้านอยู่อาศัยนะฮะ
ครับ
พวกคาราโอเกะ
อืม
ห้องร้องเพลงดูหนัง
อืม อืมอืมอันนี้เหมาะเลย
นะ home theater
ดีดิ
ห้องซ้อมดนตรี
ครับ
นะ
แล้วก็เดี๋ยวถามหน่อย Miccell เนี่ย ผลิตเป็นสินค้าสำเร็จหรือผลิตเป็นวัตถุดิบฮะที่ลักษณะสินค้าต่างๆนี่มีแบบพวกที่ต้องใช้นี่ตู้เย็นต้องใช้ไหมแอร์ต้องใช้ไหม
ต้องใช้
ไปเป็นส่วนประกอบ
เป็นส่วนประกอบของตู้เย็นและแอร์
ฉนวนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมโอ
ครับครับ อยู่ใน้ตัวแอร์ก็มีนะท่อส่งความเย็น
ครับ อืม
ในระบบปรับอากาศทั้งหมด
ครับ
นะฮะใช้อยู่ก็เป็นลักษณะที่เราทำส่งให้ทางโรงงานแอร์
โอ้ อันนี้เป็นประโยชน์มาก ครับ
นะครับ
เป็นความภาคภูมิใจครับท่านผู้ชม ในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับเมื่อได้พบได้เห็นได้ทราบอย่างนี้ก็อยากจะนำเอามาอวดบอกกล่าวกันว่า เป็นนวัตกรรมใหม่ของคนไทยด้วยกันนะครับคุณเทพพงศ์อัครบวรนี่ สหประชาชาติยอมรับตราสหประชาชาตินี่อยู่กับผลิตภัณฑ์เราได้เลยใช่ไหมครับ
อยู่ตลอดเลยครับ
โอ
เป็นสินค้าชนิดเดียวนะที่
้ ตามเอกสารที่ได้อวดได้โชว์ท่านผู้ชมไว้แล้วเนี่ยนะครับ
ครับครับ
ก็นับว่าเป็นความภูมิใจและผมคิดว่าน่าได้รับการส่งเสริมนะครับเพราะว่าเวลานี้เรื่องปัญหาพลังงานเรื่องมลพิษสิ่งแวดล้อมรัฐบาลก็ถือเป็นนโยบายสำคัญนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณเทพพงศ์แม้เวลามันน้อยนะครับ
ครับ
ก็คุยกันพอให้ผู้ชมแล้วก็ผู้บริหาร ประเทศนะครับได้รู้ว่ามีสินค้ามีผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากมันสมองของคนไทย นะครับอยู่ในบ้านเราแล้วก็ผมเชื่อว่า สหประชาชาติเองถ้าไม่แน่จริงหรือว่าไม่ได้ผ่านการกลั่นกรองมาเขาคง ไม่ให้เกียรติ อะไรบริษัท miccell หรือคุณเทพพงศ์ขนาดอย่างนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณที่ให้เวลากับรายการนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสหรือว่าถ้าทางสมาคมปลอดภัยไว้ก่อนเราจะส่งเสริมเพื่อเรียกว่าคิดโดยคนไทยเพื่อคนไทยนะครับและข้อสำคัญเพื่อความปลอดภัยของ มนุษยชาติและก็ของโลกใบนี้นะครับต้องขอบคุณคุณเทพพงศ์อัครบวรอย่างสูงนะครับที่ให้เวลากับรายการของเราขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
ทั้งเลือดและน้ำตาหลายชีวาภาวอดวายสำนึกทั้งใจกายสุขสบายทวนหน้ากัน
ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ บริษัท miccell จำกัดโทร 02 380 6960-1